สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์เดือนกันยายน 2565 นะคะ ฟังได้และลัคนาและราศี อยากรู้ดาวพื้นดวง อยากรู้ลัคนา อยากรู้ทักษะกาลี หรือว่าสีจรที่แอดมินบางครั้งจะพูดในคลิปเนี่ย อยากรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ เข้าไปในเพจ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ใน status แรก แอดมินมีลิงก์ไว้ให้คุณได้ศึกษาเล่า คือศึกษาดาวพื้นดวงของตัวเอง ในขั้นพื้นฐาน ในแบบที่ว่าคุณสามารถผูกดวงหาลัคนาได้ และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ฟังวันนี้มีเรื่องเล่ากดติดตามกดแชร์ให้นะคะ บางคนก็ไม่ข้ามโฆษณาให้ แอดบอกเลยว่าขอบพระคุณมากๆ สำหรับการติดตามและการสนับสนุนที่ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย ในเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วมากันยายนเนี่ยเริ่มเป็นเดือนที่ดีของคุณแล้ว ในการคิดอ่านคิดการทำอะไร เพราะว่าดาวพระศุกร์ของคุณเป็นราชาโชค ซึ่งเป็นราชาโชคที่แท้มากนะคะ ราชาโชคเนี่ยถ้าดาวราชาโชคไปขึ้นในภพเรือนใด ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีไหน ถ้าสถิตอยู่ในภพที่เรียกว่าภพกัมมะ จะต้องบอกว่าเป็นราชาโชคที่แท้ ส่งผลที่ดีและโดดเด่น โดยเฉพาะกับตุลเนี่ยต้องเรียกว่าโดดเด่นมากๆ เพราะว่าดาวตัวเองของคุณก็คือดาวพระศุกร์เช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระศุกร์ที่เข้าสู่ภพเรือนกัมมะเนี่ยเป็นราชาโชคหรือว่าเจ้าชะตาคิดอ่านคิดการทำอะไรล้วนประสบความสำเร็จ ได้รับโชคดีได้รับชอบทาง ได้รับช่องทาง ได้รับการอำนวยความสะดวกนะคะ ทีนี้ เจ้าชะตา สิ่งที่ต้องได้รับก็คือ ก็ต้องได้รับเรื่องโชคดีก็มีเข้ามาสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้คิดอ่านคิดการคิดเริ่มทำอะไรแล้วบอกว่าแอดไม่เห็นขยับขยายอะไรอันนี้ต้องพิจารณาตัวเองเนาะแต่คนที่กำลังเริ่มคิดเริ่มทำนะคะเริ่มเดินเส้นทางเนี่ยคนเริ่มทำก็จะเริ่มเห็นช่องทางที่มันสะดวกเริ่มมีคนสนับสนุนคนที่ทำมาพักหนึ่งแล้วก็จะเริ่มได้รับโอกาสได้รับผลประโยชน์จากเรื่องของหน้าที่การงานจากตัวเองจากสมองเนี่ยผ่องใสมองทุกอย่าง แก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยความรู้ความสามารถตัวเองเขาเรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวของตัวเองส่งผลดีให้เจ้าชะตาแบบเต็มที่นั่นเองนะคะพระศุกร์เนี่ยเวลาที่อยู่ในเรือนกัมมะนี่กัมมะเป็นเรือนที่ตอบแทน ในทิศทางที่แอดบอกเลยว่าเป็นทิศทางที่ขั้นสูงนะคะเขาเรียกว่า ภพสูง ถ้าเป็นภพพันธุก็คือภพต่ำสุดนะคะตอบแทนนานกว่าจะได้ตอบแทน เพราะว่าภพเรือนพันธุของคุณเป็นดาวพระเสาร์นะคะ ก็จะนานกว่าจะมั่นคง ชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องสู้ต้องหลายยกนะคะ ถึงจะมั่นคงถึงจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้ ดาวพระศุกร์ที่เป็นราชาโชคในภพนี้นะ ส่งผลดีทุกประการ เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำมาหากินเป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม เกี่ยวกับเรื่องของการแสดง เกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรม จัดรีสอร์ท จัด ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับดอกไม้ เกี่ยวกับเสื้อผ้า เกี่ยวกับการแสดง หรือว่าเกี่ยวกับคำพูดคำจา เป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ย ถึงแม้ไม่สวยไม่งามตามมาตรฐานของถิ่นที่คุณอยู่ แต่คุณจะมีเขาเรียกว่าลักษณะจับใจนะคะ คนมองว่ารูปงามสติปัญญาดี พี่น้องดีในช่วงระยะเวลานี้นะ ทีนี้นะคะ เจ้าเรือนพันธุของคุณเน่ยเป็นเกษตราธิบดีแล้วเล็ง เพราะฉะนั้นในเรือนพันธุของคุณเนี่ยก็จะมีเรื่องของ พ่อแม่ญาติมิตรพี่น้อง วุ่นวายพัวพัน มีปัญหาต้องแก้ต้องไข นะคะ ต้องไปสนับสนุนให้ หาเงินมาได้ก็ต้องเอาไปอุดในเรื่องของบ้านช่องพ่อแม่ญาติมิตรที่สนิทกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาถ้าคุณทำดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง พระเกศเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุเห็นไหมคะ อยู่ตรงกลางเลยระหว่างพระศุกร์และพระเสาร์ ศุกร์เสาร์เป็นเส้นศัตรู มีเรื่องของความคิดอ่านความลำบากใจแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้นะ มีเกณฑ์ของความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว หรือเจ้าชะตามีสิทธิ์ที่จะไปกู้ซื้อรถ กู้ซื้อบ้าน กู้ทำบ้าน ซ่อมแซมบ้าน หรือเสียเงินเสียทองให้กับครอบครัวพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้อง มีปัญหาขุ่นมัวกับพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้อง เพื่อนฝูงที่นับถือเสมือนหนึ่งญาติของคุณเนี่ยแหละนะคะ เป็นธรรมดานะคะ ดาวพระศุกร์ดีเนี่ย จริงๆนะ อยากจะออกคำทำนายเลยว่าถ้าดาวเจ้าเรือนของคุณเป็นราชาโชค โชคอย่างราชาจะวิ่งมาหาคุณเพียงแต่ว่ามาหาคุณในระยะใด ระยะที่ยังไม่เริ่มต้นคุณจะได้เท่าไหร่ ระยะที่เริ่มต้นแล้วคุณจะได้เท่าไหร่ ระยะที่ทำมาแล้วครึ่งๆกลางๆได้เท่าไหร่ ระยะที่คุณทำเต็มที่ นึกออกไหมคะว่าผลตอบแทนมันเป็นเช่นนี้เองนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าพอวันที่2กันยา สิ่งที่แอดมินพูดมาเนี่ยอาจจะเกิดก่อนวันที่2กันยายาวมาเลย ตั้งแต่สิงหากันยาถูกไหมคะ เดี๋ยวดาวพระศุกร์ขยับ ถามว่าดาวพระศุกร์ขยับแล้วเรื่องของราชาโชคมันจางไหม 2กันยาเนี่ยมันจะมีดาว2ดวงย้ายนะคะ เข้าไปกลุ่มร่วมกันเป็นดาวคู่มิตรกันนะ พระศุกร์ก็ย้าย พระพุธก็ย้ายจากเรือนวินาศถอยกลับเข้ามา นะช่วงระยะเวลานี้แม้พุธจะพัก พุธถอยหลังแต่พระศุกร์เดินหน้าเดินหน้ามาจากราชาโชคเดินหน้ามาจากเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่แอดพูดมาปูทางมาถึงเรื่องของลาภผลที่คุณจะได้ถ้าคุณทำมาระยะหนึ่งแล้วคุณได้รับโชคลาภอย่างราชาไปแล้ว หรือมีโชคลาภมีช่องทางมีความสะดวกความสบายเลยตอนนี้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะเพื่อนสนิทเข้ามาช่วยเหลือต้องเพื่อนสนิทนะคะภพเรือนลาภะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนสนิทด้วยเช่นเดียวกัน พอเข้าไปสู่ตรงนี้นะคะดาวพระศุกร์จะโดดเด่นมากเป็นเขาเรียกว่าเป็น คู่สมพลนะคะเป็นคู่สมพลจะให้ผลดีในเรื่องของการทำมาหากินการเงินการสังคมและมิตรสหายนะ สิ่งต่างๆที่คุณทำมาไม่ว่าศิลปะความงามนะ ได้รับการสนับสนุนคู่ครองคนรักสนับสนุนนะคะ ดาวพระศุกร์ที่เข้าสู่ภพเรือนลาภะยังส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาเหมือนคุณตั้งอกตั้งใจจะซื้อรถซื้อบ้านตอนนี้ได้นะคะทรัพย์สินเงินทองในช่วงระยะเวลานี้นะ แอดบอกแบบนี้ว่าที่คุณตั้งอกตั้งใจเก็บสะสมมาช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงในการจะจัดซื้อจัดหาบางคนได้รถบางคนได้บ้านบางคนได้เงินได้ทองซึ่งสิ่งเหล่านี้แอดบอกเลยนะว่ามันมาด้วยความสุจริตเพราะว่าพระศุกร์เนี่ยสัมพันธ์กับดาว พระพุธซึ่งเป็นสุภเคราะห์แม้พุธจะถอยหลังอาจจะมีเรื่องของการพลาดโอกาสบางสิ่งบางอย่างนะหรือเรื่องของการล่าช้าจากเงินทองหรือว่าความสำเร็จที่คุณอาจคาดหวังไว้เพราะว่าพุธมันพักนะคะพุธเป็นเจ้าเรือนสุภะและพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศพักองศาเรื่องความวินาศก็บรรเทาเบาบางเรื่องความปวดหัวบรรเทาเบาบางแต่เรื่องความสำเร็จก็อาจจะล่าช้าลงไปด้วยนะคะ พุธศุกร์ทำให้เจ้าชะตากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนที่หลงรักคือมันคล้ายๆกับราชาโชคนั่นแหละไปไหนใครก็รักพักที่ไหนคนก็ชมพระศุกร์โดดเด่นหาในเรือนนี้เนาะหลังจากนั้นพระอาทิตย์จะขยับย้ายพระอาทิตย์ขยับย้ายเข้ามาสู่ภพเรือนวินาศ สำหรับคนที่อาทิตย์เป็นกาลีนะคะอย่างแอดอะ มีคนถามว่าเวลาอาทิตย์เป็นกาลีแล้วเข้าไปสู่เรือนดีจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดเรื่องที่คนอื่นเขาได้ดีแล้วเราไม่ได้เราเฉยๆ <laughs> คนอื่นก็ได้โชคลาภเราก็ต้องเหนื่อยต้องลำบากสำหรับคนที่เป็นกาลีแอดก็เป็นนะคะแอดก็เป็นเลยแหละแต่เมื่อนะคะ ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่เรือนวินาศ ใครที่มีพระอาทิตย์เป็นกาลี ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างกลับสู่ปกติ ไม่ค่อยยุ่งยากลำบากใจใช้ชีวิตได้ปกติ ไม่มีอะไรมาบั่นทอน ส่วนคนที่มีพระอาทิตย์เป็นตำแหน่งอื่นๆในทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นเดชเป็นมนตรีเป็นอะไรก็ตาม ช่วงระยะเวลานี้บอกเลยว่าเจ้าชะตากำลังถูกคนนินทาว่าร้าย ถูกคนคิดคดทรยศหักหลัง อยากจะหัก อยากจะโค่น อยากจะสร้างปัญหาให้คุณ อยากจะทำร้ายคุณด้วยการใส่ร้ายป้ายสีนะคะ เจ้าเรือนวินาศเป็นพระพุธนะคะ ให้ระวังผู้ใหญ่เพศตรงข้ามนะ ให้ระวังคนที่ อยู่ใกล้ ก็ได้นะคะ ให้ระวังคนทางบ้านก็ได้ คนที่ทำงานก็ได้ มีโอกาสทั้งสิ้น รวมถึงเพื่อนสนิทมิตรสหายที่เคยไว้วางใจกันแม้ไม่ได้ช่วยเหลือกัน เขาก็พูดถึงคุณในทางไม่ดีได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่แอดต้องบอกว่าเรื่องของลาภผลให้เผาๆ อย่าเพิ่งไปทำอะไรมาก เรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมากนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เสี่ยงกับคนที่เป็นเพศตรงข้าม หรือให้คู่ครองคนรักเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะ หาเลขให้นะ หรือจะไปร่วมลงทุนลงหุ้นอะไรช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 17 กันยาต้องคิดให้มากๆหน่อย อย่าไปค้ำประกัน อย่าให้ใครไปกู้ยืมเงินนะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังคู่ครองคนรักเกิดอุบัติเหตุนะในเดือนกันยายน เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของเขาไปกุมร่วมกับมฤตยูในเรือนมรณะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดเรื่องของอุบัติเหตุความใจร้อนการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จนกว่าพระอังคารจะขยับย้ายนั่นแหละนะคะ ตัวของคุณเอง พระราหูนะคะ เล็งดวงชะตาตลอดทั้งปีนะ เกิดอะไรขึ้น อันนี้บุคลิกลักษณะนิสัยที่แอดเพิ่มมาให้นะคะ ก็จะเกิดความเวลาแอดทายเกี่ยวกับดาวเล็งแอดจะไม่ทายแค่ปัตตานีแอดจะรวมมรณะปัตตานีและอริไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความขี้เกียจหน่อยนะ เป็นลักษณะส่วนตัวนะ อาจจะขี้เกียจเรียนขี้เกียจอ่านหนังสือ แต่จริงๆช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณฝ่าฟันความขี้เกียจได้ดีนะคะ พระพฤหัสก็อยู่ตรงข้าม พฤหัสส่งผลอย่างนี้ก็คือ จากคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบอยากรู้อยากเห็นอยากนู้นอยากนี้รู้สึกขี้เกียจศึกษา รู้สึก อยากทำอะไรก็อยากจะทำเลย ใจร้อน หุนหัน บุ่มบ่าม ช่วงระยะเวลานี้ รวมถึงเจ้าชะตา ใน ช่วงเดือนกันยายน หรือยาวไปถึงมีนาคมปีหน้า คุณจะดูไร้เดียงสากว่าเดิมเยอะ โดยปกติแล้วตุลเนี่ย เป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วค่ะ คิดบวกอยู่แล้ว แต่พระราหูมาอยู่ตรงข้ามบ้านนะคะ พระราหูเนี่ยเป็นสุดยอดของเรื่องของการทันคน สุดยอดของเรื่องเจ้าเล่ห์เพทุบายวางแผน นู่นนี่นั่นนะคะ ทีนี้เวลาที่พระราหูอยู่ตรงข้ามสิ่งที่แอดมินจะบอกก็คือ เป็นช่วงใจอ่อน เป็นช่วงเชื่อคนง่าย เป็นช่วงลุ่มหลงเก่ง ในระยะเวลานี้นะ แล้วก็ ปกติมีไหวพริบ เอาตัวรอดได้นู่นนี่นั่น ช่วงระยะเวลานี้เชื่อคนง่าย ใครมาพูดอะไรก็เชื่อ ใครมาขอยืมอะไรก็ให้ ตรงนี้สูญเสียนะคะ เพราะฉะนั้น สูญเสียเสียเปรียบ ถูกคนเอาเปรียบนะ แล้วยังดื้อยังเชื่อตัวเองสูงด้วย เพราะว่าพระอังคารก็อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเหมือนกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่แอดอยากให้ระมัดระวังและเพิ่มเติมเข้ามาให้ในช่วงของการตามดาวนะคะ ในวันสุดท้ายที่จะมีการขยับย้ายของดาวหลายดวงทั้งหมดในเดือนกันยายนเนี่ย วันสุดท้ายก็จะเป็นดาว พระศุกร์นะคะ พระศุกร์จะยกเข้าสู่เรือนวินาศนี่แหละนะคะ 27 กันยายนเป็นช่วงเวลาที่ ระวังตัวระวังใจนะคะ จริงๆแล้วชาวตุลนะแอดเคยบอกแล้วว่าคุณไม่ต้องไปกลัวเรือนมรณะวินาศอริหรอก เพราะด้วยตัวของตัวเองของคุณเป็นมรณะ เวลาที่มรณะเข้าสู่ภพเรือนวินาศ มรณะเข้าสู่ภพเรือนอริ มันจะตัดกัน มันจะบรรเทาเบาบางกว่าลัคนาราศีอื่นไปเยอะแล้วนะคะ แต่ในความหมายของดาวเจ้าเรือนวาสนาของคุณเนี่ย มันจะ ไปบ่งบอกที่ ลักษณะนิสัยเพิ่มเติม ก็คือเป็นคนคิดมาก คิดเยอะนะคะ ตัวเองอยู่ในเรือนวินาศคิดมาก และบางทีเจ้าชะตามีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะคะ เพื่อไปทำงาน เพื่อไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณ ต้องไปแบบกระทันหันก็เป็นไปได้ หรือเป็นช่วงที่เจ้าชะตาอยากเก็บตัว บางคนบอกโหอะไรแอดมิน เดินทางก็เดินทางเก็บตัวก็เก็บตัวไม่ มันเหมือนกับคุณอยากปลีกวิเวก ช่วงนี้เป็นช่วงวุ่นวาย ก่อนที่จะเข้าสู่ภพเรือนที่แข็งแกร่งในทุกๆช่วง นะคะ ของการใกล้ถึงวันเกิดตุลใกล้ถึงลัคนาคุณ คุณจะต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องของวินาศเสมอ เรื่องของการปวดหัว เรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เพื่อจะไปเริ่มต้นใหม่หรือเกิดใหม่ในเดือนต่อไป ที่ดาวเข้าสถิตเป็นเกษตราธิบดีนะคะ และเดินดีขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ย เจ้าชะตาก็จะต้องบอกว่า เป็นช่วงระยะเวลาที่ใฝ่สันติรักสงบ ไม่อยากทะเลาะกับใคร แม้พระราหู ก็พระราหูเองก็ยังเล็งและส่งความไร้เดียงสามาให้ จากที่เป็นคนที่ทันคนก็เป็นคนแบบไม่อยากยุ่งไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งไม่อยากเถียงกับใครเป็นคนดีดีบางดีจนบางครั้งกองเชียร์รำคาญ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะพบเจอเกี่ยวกับเรื่องของเหนือธรรมชาติ หรือเรื่องลี้ลับบางสิ่งบางอย่าง จิตใจไม่ค่อยสงบหรอกค่ะ เวลาที่ดาวตัวเองเข้าสู่ภพเรือนวินาศอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้ก็อย่าเพิ่งขยับทำตัว หรือขยับทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าดาวที่เข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ย เขาจะตรีโกณนะกับดาวมรณะและก็ดาวพันธุ มันก็จะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวป่วย ตัวคุณเองป่วยนะคะ หรือว่ามีเรื่องให้เสียเงินเสียทอง แล้วก็มีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงกลางลำตัวนะคะ เช่นรังไข่มดลูกนะคะ สำหรับผู้หญิง ผู้ชายก็จะเป็นต่อมไต ตับไตไส้พุงอะไรของคุณเนี่ย ตรงช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังมันมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ กับดาวพระศุกร์ที่อยู่ด้วยกันในเรือนวินาศเนี่ย มันจะทำให้เจ้าชะตามีเสน่ห์แบบลึกลับ มีเสน่ห์แบบแปลกๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนะ ความรักเนี่ยเจ้าชะตาก็จะเป็นความรักทางไกลนะคะ บางคนมีความรักทางไกลหรือแยกกันอยู่กับคู่ครอง ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอาจจะแยกกันไปคนละทิศทางเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนในช่วงนี้อาจจะเป็นที่สิ้นสุดของปมปัญหาตัดปัญหาตัดขาดจากกัน ก็มีโอกาสแบบนั้นนะ ไม่ว่าจะโสดหรือว่าแต่งงานแล้วมีโอกาสทั้งคู่เลยนะคะ คนแต่งงานแล้วเกิดอะไรขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าบางคนได้บุตรได้หลานได้บริวารเพิ่มเติม เหมือนแอดได้แมวเพิ่มบางที่เกลียดแมวเดี๋ยวนี้รักมันหลงมันเห็นไหมคะเนี่ย บางคนไปหลงไหลคนอายุน้อยกว่า ก็กลายเป็นว่าไปหลงไหลแมวไงไอ้แมวตัวเล็กๆเกิดใหม่เนี่ยคือมันทำนายได้บางทีมันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกียะเป็นเรื่องโลกเป็นเรื่องผู้ชายผู้หญิงเป็นเรื่องเพศตลอดนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่เข้ามาแล้วเราไปหลงบางคนมีบุตรหลานบริวารเพิ่มรักหลานหลงหลานก็เป็นไปได้นะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวเนี่ยมีโอกาสที่เจ้าชะตาและครอบครัวเนี่ยได้บุตรหลานและบริวารเพิ่มในช่วงนี้แล้วก็หลงไหลได้ปลื้มรักมีอะไรก็ให้หมดแบบเนี้ยเป็นไปได้ตัวของคุณกับตัวของคู่ครองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ถึงไหนถึงกัน เฮไหนเฮนั่นค่อนข้างมองกันไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่ว่ามีอารมณ์ร้อนใส่กันอยู่บ้างนะคะอารมณ์ร้อนใส่กันอยู่บ้างเพราะความ หงุดหงิดนั่นแหละก็เหมือนอย่างตอนแรกที่บอกว่าให้ระวังคู่ครองคนรักจะ ใจร้อนจะประสบอุบัติเหตุตัวเจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเช่นเดียวกันนะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยต้องระวังพระอังคารอยู่กับ ดาวมฤตยูในเรือนมรณะนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเรื่องของอุบัติเหตุต้องระวังอย่างที่สุด เพราะฉะนั้นฟังตอนไหนก็คิดไว้เลยตอนนี้ ส่วนเรื่องครอบครัวเนี่ยแอดมองว่ามั่นคงนะคะ แต่ว่าครอบครัวทางด้านคุณแม่เนี่ยมีปัญหาเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะเล็งกับพระศุกร์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเลยก็มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้เครียดนะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพครบแล้วเนาะ การงานก็ค่อนข้างมั่นคงมากๆในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าดาวราชาโชคเข้าสู่ภพเรือนการงาน มีเกณฑ์มีโชค มีการคิดการทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะ แอดก็เล่าไปเรื่อย เพราะว่าวันนี้มีเรื่องเล่าแล้วก็ชอบเล่าให้ชาวตุลฟัง เพราะว่ามันพบเจอไง ตุลเนี่ยแน่นอนอ่ะ ไม่ทราบว่าหลายคนตั้งแต่มฤตยูเข้าเนี่ย เรื่องของผดผื่นภูมิแพ้เนี่ยเบาลงไปหรือยัง แอดก็เริ่มเบาลงแล้วนะคะ เบาจนเหมือนกับไม่มี แอดนี่แปลกมากของแอดอะ เริ่มคันตั้งแต่วันที่มฤตยูเข้าเลย เลยต้องจดสถิติไว้เลยค่ะ เพราะว่าหลายคนก็มาคอมเมนต์ในทิศทางเดียวกันว่าเกิดลมพิษทั้งๆที่ตลอดชีวิต <laughs> ไม่เคยเป็น แล้วแอดไม่เคยแพ้ ไม่เคยแพ้อะไรแบบนี้ มันไม่เหมือนมดกัด มันไม่เหมือนอะไร คือมันเป็นผื่นยาวเลยใต้ท้องแขนอย่างเงี้ยนะคะ ต้องกินยาแก้แพ้ ต้องกินอะไร ซึ่งเกิดมาไม่เคยแพ้อะไรเลย แต่มาแพ้ในปีนี้ ก็หวังว่าผลของมฤตยูที่มันตีเข้ามาหาเจ้าชะตาเนี่ย มันจะไม่ขึ้นมาบ่อย 7 ปี มันจะปะทุตอนไหน เราก็ระมัดระวังตัว แล้วก็อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในสภาพที่จะทำให้เรา แพ้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องระวังแผลฝีหนองตุ่มผุพองนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องระวังเมื่อมฤตยูเข้าสู่ภพเรือนมรณะเนาะ ชาวตุลเนี่ยยังมีอะไรอีกนะที่แอดไม่ได้พูดถึง เรื่องโชคลาภเหรอ เรื่องโชคลาภบอกแล้วเนาะว่ามาจากคู่ครองคนรักหรือว่าเพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าเรื่องการเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะไปลงทุนอะไรขอให้ลงทุนเกี่ยวกับการต่างประเทศ เพราะว่าดาวต่างประเทศกับคนต่างเพศ ลงทุนเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ การเสี่ยง การเล่นการพนันการอะไรอย่างเงี้ย ต้องลงทุนกับเพศตรงข้ามนะคะ โอเค ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็มีเพียงเท่านี้ เสริมเรื่องการเงินอีกนิดนึง การเงินนะจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศ เรื่องของงานออนไลน์ เรื่องของ การ DIY Renovate การทำสิ่งของใช้แล้วนะคะ การทำสิ่งของที่มันเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับเวชภัณฑ์นะคะ ยารักษาโรคที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล ทั้งความเป็นความตายได้ทั้งหมด การเกิดได้ทั้งหมดที่มันเกี่ยวกับชีวิตนะคะ ได้หมดเลย จะยิ่งเข้มแข็ง สำหรับคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลย แอดต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะเสียเงินเสียทองก่อน แล้วถึงจะได้โชคลาภมา นะคะ เพราะดาวการเงินของคุณเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยเขามีความเป็นประก่อน เพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของการยากลำบากเสียเงินเสียทองไปกับการรักษาพยาบาลคนรอบตัวคู่ครองเพศตรงข้าม บ้านช่องคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีโอกาสที่จะเสียก่อนถึงจะได้รับโชคนะคะ โชคลาภจะมาทางไหนมาทางดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะ เป็นเกษตราธิบดี บางคนก็ได้จากคนรักจากเพศตรงข้ามจากเพื่อนร่วมงานอะไรแบบเนี้ย บางคนก็ได้เพราะไปซื้อหวยซื้อหุ้นอย่างเงี้ยนะคะ โอเค จบละ จบละ ไม่แถมละนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ